อาก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับทำไมต้องเกระซิฟก็ <c oughs> <c oughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมฟานซิสกาครับเป็นเกมที่เรื่องชื่อหรือจาเป็นอย่างดีครับสำหรับความน่ากลัวนะครับเคยลั่นไว้ว่าจาไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับว่าเป็นคนที่ไม่กลัวผีตอนนี้เวลาประมาณปีสาม กว่าๆนะครับตีสตอนนี้ห้องผมปิดไฟมืดเลยนะฮะโอเคเราไม่พูดร่ำทำเพลงล้กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในตัวเกมมันมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่ในหน้าเซตติ้งนะครับเสียงนะฮะเอาประมาณเอาประมาณ6พอแล้วกันนะครับเสียงเรสโวลูชันนะครับความละเอียดเป็น1080ปดสิบนีครับคก็เป็นอัลตร้านะครับผมโอเคเราเริ่มเลย รู้สึกว่านะฮะมันจะข้ามวันไม่ได้นะครับมันต้องไปตามวันมันจุดถึงวันที่7นะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะฮะสวัสดีฉันชื่อไมคนะครับอายุ14บปีนะฮะชันไปโรงเรียนแหละนะฮะแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดฮอนดีเดยนนะครับก็เป็นบริษัทของพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเขาต้องไปทำงานนะครับที่ต่างเมืองนะฮะแต่ว่าก็ ยังไม่ไปสเสี๋ยวนี้เลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วชันก็นะฮะตอนอันนี้ก็แปลไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับฉันก็ได้เริ่มได้ยินเสียงบางอย่างนะครับโอเคนะคเมื่อไม่นานมานี้นะี่ครับตอนที่ฉันแกะถึงไหนแล้ววะถุยอ่านไม่อ่านไม่ถึงไหนแล้วเนี่ยน,น,นี่มึงจะมาเก,เกมผีหรือเกมตลกนะฮะเขาประมาณว่าแกะของขวัญน,นะครับแล้วก็มีหญิงสาว ตามมาตลอดเลยนะฮะมีคนเอาของขวัญมาไว้หน้าบ้านอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคคร่าวๆตามนี้แล้วกันนะครับภาษาไทยก็พูดจะไม่ค่อยชัดอยู่แล้วครับมีคนเคาะประตูว่ะเนะฮะเม,เ,มเมื่อเวลาหญิงสาวที่อยู่ห่างจากคุณมากนะครับก็จะมีความกลัวระดับความกลัวนะครับเอ้ามีระดับของกลัวอ๋อแถบความกลัวครับผู้ชมนะฮะถ้าไม่ต้องการ ที่จะกลัวก็หลับตาซ่าไอ้สัหลับตาซ่าโดยการคิดขวานีครับแน่นอนนะคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกทิกเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับซ้ายมือเราเนี่ยนะฮะเห็นหลอดยาวๆไหมครับมีศูย์นะครับคือเฟียนะครับนั่นคือระดับความกลัวของเรานีครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงร้อยเนี่ยเราจะตายทันทีนะครับเราจะแพ้ทันทีแต่ว่านะฮะถ้าเรากลัวมากๆเราสามารถลดมันได้โดยการกดคขวาแล้วหลับตาครับ แต่สิ่งที่ผมกลัวอยู่อย่างเดียวที่กูกลัวเลยคือถ้าสมมุติว่ากูกลัวอยู่แล้วกูหลับตาปั๊บเนี่ยเออแล้วเปิดมา hey! <c oughs> ดเฮ่าไอ้สั์กูเปิดไฟก่อนกูเปิดไฟก่อนอ่ะโอเค,โ,อเคโหเสียงนี่ค่อนข้างดังมากเลยทีเดียวครับรคุณผู้ชมสักครู่นะฮะโอเคผมไปปรับเมาส์กับปรับเสียงอะไรมานิดหน่อย,ยครับอ่ะ วิธีการเล่นนะครับกติกา,กาอันนี้อันนี้ผมทราบแล้วเพราะว่าผมเล่นมาก่อนนะครับก็เราต้องไปหยิบกล้องนะครับในในห้องห้องสักห้องนึงอนหะเราต้องไปหยิบหอกกล้องมาวางนะครับแล้วก็ดูว่าผีมันอยู่ไหนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราก็ต้องแอบแหละไม่ให้ผีมันมาเจอเราอะ่ะเอ,อประมาณนั้นง่ายๆเราก็ตั้งกล้องไว้าตามจุดต่างๆเวลาผีอยู่ไหนเราจะได้รู้ไง เราก็ไปแอบเล่นเล่นซ่อนแอบกับผีครับว่าง่ายๆแล้วอันนี้หน้ากล้องตรงไหนวะอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะอันไหนคือหน้ากล้องอันไหนคือหลังกล้องวะนี่น่าจะเป็นหน้ากล้องแหะอ๋อชัวร์ล้ชัวร์วล้ไอนน้หน้ากล้องเราก็ตั้งกล้องไปก่อนครับอันนี้เป็นตรงประตูบ้านนะครับโอเคอมผมว่านะตรงนี้ไม่ไม่เวิร์กไม่เวิร์ก เดิวนะมันต้องมีในห้องนี้ด้วยตัวหนึ่งมันต้องมีในห้องนี้ด้วยตัวหนึ่งมันมีชั้นบนครับเอาไปวัดชั้นบนมาขุยเชียงมืดมืดมันต้องมีชั้นบนดูตรงบันไดเลยดูตรงบันไดเลยโป๊ะเข้าใหา้นี่แหละลงบันไดเปิดไฟก่อน ปิดสิครับเปิดไฟสิครับพ่อแม่พี่น้องฮะตรงบันไดนี่ไม่มีไฟเหรอไม่มีไม่เวลรครับไฟหรือเปล่าบันไดบันไดข้างบนหรือเปล่าไฟอ๋อนี่ไงถูกแล้วอ๋อโอเคตรงนี้ก็เป็นอ่าผมว่าหมุนนิกหน่อยวะ่ะผพว่าหมุนนิดหน่อย ตัวนี้ดีแล้วหมุนแบบเฉียงอีกหน่อยไหมเรากดดูแท็บเล็ตยังไงวะมันมันดูแท็บเล็ตได้ด้วยครับคุณผู้ชมมันต้องไว้หน้าบ้านด้วยพอเราเก็บกล่องของขวัญอันเนี้ยผีมาทันทีเลยครับคุณผู้ชม <laughs> เพราะฉะนั้นเรายังไม่เรียบครับเรายังไม่รียบไม่รียบตั้งกล้องก่อน อ่ะโอเคอันนี้เห็นบริเวณบ้านพอดีเอาแบบให้เห็นหน้าบ้านเลยผมจะตั้งให้เห็นหน้าบ้านใครที่ยังงงๆง,งนี่อ้าวไอสัตว์มันกูไม่ไจะ <c oughs> หันไปอีกทางสิวะป๊าเออโอเคร่อยังอ่ะใครที่ยังงง,ง,งเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลย รที่ยังงงๆเดี๋ยวรู้เลยครับ <c oughs> ห้องนี้ไม่น่าจะสำคัญอะไรคนระับปิดไปก่อนาาว่าตรงเนี้ไาย,ายไม่เวิร์กาะว่าย้ายไู่ตองนี้ดีกว่าอ่าโอเคไอตัวนี้ไว้ตรงไหนดีอ่ะชั้นบนแล้วอ๋อมันต้องมีในห้องนี้ด้วยในห้องนี้ตัวหนึ่ง อ๋โอเคนะอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมดูแท็บเล็ตได้โดยการกดคลิกเมาส์นี่ว่าเราตั้งกล้องไว้มุมดีขนาดไหนอพราะว่ามุมนี้ค่อนข้างดีมากแหละแล้าสำหรับการตั้งกล้องนะครับนี่กล้องตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่หนึ่งเนี่ยคือตัวนี้นะครับตัวนี้คือตัวนี้แต่ทําไมมันไม่เห็นตัวเราวะตัวที่สองนี่คือในห้องนะครับคือตัวนี้นั่นเอง ตัวที่สามคือตัวที่ชั้นบนตัวที่สี่คือนาบานเคโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บกล่องของขวัญแล้วนะแล้วเราจะไปแอบกันนะครับอ่ะเก็บแล้ว้าวววืวิ่งแล้ววิ่งแล้วเสียงมาแล้ว ตู้ได้ครับแอร์ในตู้แอร์ในตู้วิกลัวกลัวกลัวกลัตวตอนนี้มันมีอะไรวะเฮ้เชี่ยแมงมาแล้วชี่ยแมงมาแล้วมันหายแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวรับตาก่อนกลัวกลัวกลัวเริ่มกลัวสามสิบอย่านะเว้ยอย่าแห่นะเว้ยจะแห่นะเว้ย เขาบอกว่าถ้าผีโอ้โหถ้าผีถ้าผีอยู่ห่างจากตัวเราเนี่ยนะครับผู้ชมเราจะเราจะฆ่าความกลัวเราจะเพิ่มขึ้นนะครับโอ้โหแม่นจ้องอยู่ตรงนี้เลยมันเป็นไงหรอวะมันขึ้นมาข้างบนปะวะเฮ้ยมุมนี้เล่มนี้ดีครับเห็นว่ามันขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าเชีย่ยมันอย่ามาหนะลับตา่อนหลับตาอโอด ตายแล้วสามสิบใหญ่แห่เลยอย่าแห่นะนะใครเขาบอกว่ากลัวแม่ให้หลับตาไ้บ้าเลยคือคือแรกๆผมคิดว่ายังไม่น่าจะมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับดูแนละ ไปแล้วอะยังไม่มีใครมาครับคุณผู้ชมหลับตาป่ะกลัวกลัวกลัวลดความกลัวตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับจะเช้าน่าจะชื่อสุดที่เช้าพอดีอ่ะ เฮ้ยย hey! okay. okay. <c oughs> ิ่แค่เห็นเห็นวิบวับว oh ิบว <c oughs> oh. ับวิบว <c oughs> ับแบมแบมโอ้โหนั่งไงผู้ชมโอ้ยังยังหลอกยังหลอกยังหลอกดูบันไดก่อนเลยดูบันไดกับดูบันไดกับชั้นบนก่อนเลย เขาแม่งมาดิงานเข้าแน่นอนหลับตาหลับตาหลับตาเฮ้ยเฮ้ยผมกลัวที่สุดเลยถ้าหลับตาแล้วแแหมพอเราลืมตาปุ๊บแล้วแแหมามาเนี่ยช็อกค,ครับช็อกแน่นอนแต่คืนแรกคงไม่มีอะไรล,ลืมตาได้ธรรมดาครับ <S <S> <S คืนแรกอยู่เนาะ 40วิเป็นหนึ่งนาทีที่ยาวนานยาวนานที่สุดเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเราอยู่ห่างากับตัวผีผู้หญิงตัวนั้นนะครับเราเลยกลัวความกลัวเราเลยเพิ่มขึ้นครับแต่ถ้าอยู่ใกล้มันมันไม่เพิ่มขึ้นเหรอ แต่ในตวต,ตัวเลี้ยวเขาบอกว่าถ้าอยู่ห่างเราจะกลัวลืมตาก็ไม่น่ามีอะไระครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวมันคือแรกๆเลยห้องนี้มีกีตาร์ด้วยแม่จริงๆบ้านเหล่านี้น่าจะเป็นบ้านแสนสุขอยู่นะบ้านก็สวยอยู่นะจัดเป็นสัตว์เป็นส่วนเออมีห้องโซฟาดูทีวีน็อตบน็อกอะไรองี้ เฮ้ยเฮ้ยมันนั่นไงโอ้โอ้นั่นไงมันอ้โอ,โอ้นั่นไงมันมันหายไปแล้วโอเคเราหลับตาสามสิบวิครับคืนแรกผมว่ายังไม่คงยังไม่ฮาร์ดคอร์เท่าไหรอ่อ่ะก็คือเราเล่นซ่อนหากับผีถ้าถ้าผีมันคงจะเจอเราแล้วก็ เราก็หาทางหนีที่ไล่นะครับเล่นซ่อนหากันอนะแต่เราดีตรงที่ว่าเราสามารถตั้งกล้องดูได้ไงมันจะมาจากทางไหนบ้างมันอยู่ไหนแล้วอนะไรเงี้ยเนี่ยมันก็วนเวียนอยู่หน้าบ้านอยู่นะครับมไม่มีอะไรมากเนะี่ยแล้วก็หมดนะครับคืนที่หนึ่งไปนะคุณผู้ชมเลเวลของพีะครเพิมโอเคคืนที่หนึ่งครับหมดไปต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อกันคืนที่สองเลยและะ้วกัน มันไม่สามารถเล่นข้ามคืนได้ครับเราต้องตอบเป็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยปิดปิดปิดไฟดับครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยโอ้โหสัตว์แม่งเอาซะตกใจหมดเลยเราตั้งกล้องไว้จุดเดิมครับคุณผู้ชมจุดเดิมเลย คะเดคุณผู้ชมคงจะเข้าใจแล้วเนาะอ่าโอเคมุมเดิมมุมนี้ต่อไปเป็นผมว่ามุมหน้าบ้านเนี่ยเราคงไม่ต้องใช้แล้วล่ะผมว่านะไว้ข้างบนเลยนะครับตรง กูแล้วบ้านนี่ก็มืดเสลือเกินแล้วถ้าแห่มาตอนนี้จะทำยังไงแต่เนี่ยจริงๆเราก็ต้องคนต้องไว้หน้าบ้านนะหน้าบ้านต้องมีเฮ้ยแล้วกล้องของขวัญล่ะเฮียแล้วกูต้องรีบแล้วเนี่ย รีบแล้วต้องรีบแล้ว,ลลวอันนี้อะไรวะไม่ได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยแอบแม่งตรงนี้เลยเชี่อไหม แล้วทำไมระดับความกลัวมันยังไม่เพิ่มเพราะอะไรเพราะฟานซิสกาอยู่แถวนี้เหรอไม่ได้ใช่เราต้องหาเก็บกล่องของขวัญก่อนหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วเราต้องหาเก็บกล่องของขวัญก่อนหรือเปล่าเฮ้ยโอเสียงปิดประตู แล้วกล่องกล่องของขวัญอยู่ไหนอะ่ะเปิดไฟก่อนครับไม่มีกล่องของขวัญเหรอเฮ้ยกูวิ่งออกกูวิ่งออกเลยใช่ไหมไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไปดีกว่าไอ่าเจ็บเฮ้ออกไม่ได้ด้วยให้ตายสิแล้วกล่องของขวัญหน้าบ้านอยู่ไหนอะพร้อมลเลยเฮ้ยมาได้แล้วเฮ้ยนี่ไงกล่องของขวัญเอาล่ะเอาล่ะกล่องของขวัญอยู่บนเตียง ละไปแม่งมาแล้วเชียรเยเวลาเดินแล้วครับแอบที่เดิมนี่แหละเฮ้ยมาแล้วโอ้นั่นไงมัลโอ้นั่นไงมัลอยากขึ้นบันไดามานะแม่สาวน้อย โอ้โอ้ได้ไงมาล็อกทาก่อนโอ้แม่สาวน้อยโทรศัพท์สันเราพยายามอย่าทำเสียงให้มันได้ยินนะครับเดินมันอาจจะได้ยินได้นะครับ ก็ยังปวนเปี่ยนอยู่ชั้นหนึ่งนะครับคือที่สองก็คงจะยังไม่มีมันมันพยา,ายามหาเราอยู่นะครับตอนนี้ออยู่หน้ากล้องเลย <laughs> อยู่หน้ากล้องเลยเฮ้ย <c oughs> ขึ้นมาไหนปะวะ ยานะฟานซิสกาเฮ้ยเก็บอ <_ T ing> อ้ขอโทษเลยโอ้โหลืมปิดตาเลยครับผู้ชมครับอือหือขอโทษขอโทษขอโทษเอาไม่โอ้โหลืมปิดตาซะงั้งงนครับคุณผู้ชมฮะผมว่าเพื่อความตื่นเต้นอ่ะเราแอบตู้นี้เลยไหมแอบตู้นี้เลยไหมเออ เพื่อความตื่นเต้นไงเ้าใจเ้าใจแอบแม่งตู้นี้เลยเราจะได้ไม่กลัวด้วยเฮ้ยไม่ได้จะปิดไฟเดี๋ยวก่อนมันมันใกล้ไปครับมันใกล้ไป,ปวางไม่ได้โอเค ดูก่อนนะโอเคเห็นเรียมมุมที่ต้องการนะครับแล้วก็บนบ้านตัวหนึ่งนะฮะตรงนี้เลยโอเคคุณผู้ชม เราเราคงจะต้องวางที่เดิมแหละอะโอเคแล้วก็ในห้องนี้ค้างตู้เลยทีเด็ดทีเด็ดเลยผมจะบอกให้ถ้าแอบตรงเนี้ย าไปหยิบของขวัญแล้วเราก็ปุบ๊บเอฟลองดีลองดี <c oughs> ลองดีเฮ้ยนี่มันขึ้นไปชั้นบนเลยปะเนี่ย โอ้โหนี่คุณผู้ชมดีนะเราแอบ,บข้างล่างมันอยู่ข้างบนครับคุณหลับตาก่อนโอ้งวดนี้มันขึ้นไปข้างบนครับคุณผู้ชม <c oughs> กล้องหนึ่งคือชั้นบนอันนี้คือก้องก้องตัวนี้นะี่คือข้างๆเลยเลยทั้งแม่งมานี่คือหน้าแนบแน่นอน ผมบอกเลยแนบหน้าหน้าแนบชัวชัวหลับตาพยายามหลับตาไว้ก่อนขมตานอนหลับฝันโอเคผมว่ามันน่าจะไปหาแล้วชั้นบนนั่นแหละฟาซิสกาผีเด็กตัวนี้ชื่อฟาซิสกาคนระับน่าจะใช่ผมดาวเอา เนี่ยอยู่ข้างบนคุณผู้ชมโอ้กล้องตัวนี้นี่ทีเด็ดเลยอะบอกว่าคงโอ้โหแม่งอยู่ข้างล่างแล้วเดี๋ยวลับตาก่อนลับตาก่อนอีกสามนาทียี่สิบ ผู้พ hm, hm kind of ัฒนาเกมเกมนี mata, ้เนี่ยเล่นกับความรู้สึกของคนผู้เล่นได้เป็นอย่างดีมากครับก็คือคนเรามักจะมมักจะกลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเสมอนะครับเวลาที่เราหลับตาเนี่ยเราเราก็จะกลัวไปต่างๆนานานะครับเวลาอยู่ในที่มืดก็เช่นกันครับเรามองไม่เห็นอะไรนะครับความคิดมันจะเล่นกับตัวเราเองนะครับมันจะเล่นงานความคิดมันกลับมาเล่นงานตัวเราเอง ตอนที่ว่าเรามองไม่เห็นอะไรเราก็จะจินตนาการไปต่างๆนานาเ<นาง>วลาอยู่ในที่แสงสว่างเวลาผมปิดตาอย่งเงี้ยผมก็จะคิดละข้างหน้ามีอะไร<นาง>ถ้าผมลืมตาไปปุ๊บผมจะเจอไม้อะไรอย่างเงี้ยนี่ฮะแต่ถ้ามันอยู่ในที่สว่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือเราเห็นเราเห็นทุกอย่างนะในทุกอย่างเราก็จะไม่กลัวเฮ้ยมันจะไม่มันก็ไม่เสมอไปเพ่มะ้ไาเฮ้ยมันอยู่หน้าบ้านอ่ะ นี่ไงมันอยู่หน้าบ้านโอ้เพื่อความตื่นเต้นครับเพื่อความเล้าใจของคุณผู้ชมผมนี่แอบตูนี้เลย <c oughs> โอเคโอเคมันอยู่นั่นงยังไม่ <c oughs> เฮ้ยเชี่ยใกล้แล้ว ตาอนไม่อยู่ข้างหน้าเลยอะตรงนี้เองอะ ราบรื่นดีนะครับสําหรับคืนที่สองคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วผมว่าอีกสามสิบวินะครับยิ <Okay. S 1> ่งตื่นเต้นเล็กน้อยครับถ้ามันเปิดตู้จ้าเอ๋นี่รู้เรื่องเลยอะผมบอกเลยโอ้คุณผู้ชมที่มาดูผมกิดพาร์ทนี้นะี่บอกเลยว่าผิดหวังนะครับผิดหวัง โอเกมนี้แดกผมยากครับพูดถึง <laughs> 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 เดี๋ยวแม่งเจอแต่มันรู้เลยอะ่ะโอเคผ่านแล้วนะครับ <laughs> คือที่สองผ่านไปเลวครุมปี โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านในระับที่ติดตามชมฟาซิสกาในพาร์ทแรกนะครับคืนที่1กับคืนที่2ผ่านไปได้ด้วยดีนี่ครับก็มีหวัดเสียวเล็กน้อยครับแต่ก็ไม่มีอะไรแย่ออกมาครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าใครอยากดูพาร์ทต่อต่อไปนะครับคอมเมนต์ไว้บอกด้วยนะครับว่าอยากดูพาร์ทต่อๆไปอ่าคอมเมนต์เลยนะอยากให้เล่นแบบไหนแนะนําว่าควรทํายังไงในคืนต่อๆไปผมอาจจะเจออะไรบ้างนะเอาแบบไม่สปอยนะเอาแบบว่าที่ เป็นแนะนำนะครับทางเลือกนะครับทางเล่นที่ดีนะครับวิธีการเล่นที่ดีนะครับขอบคุณล่วงหน้าด้วยสําหรับคอมเมนต์ที่ดีนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมกดซับสไครป์เพื่อติดตามชมพาร์ตต่อไปนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผมสตีฟล็อกแปดขอกราบลาไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับผมบายบายสวัสดีครับเจอกันใหม่พาร์ตหน้าจ้าบายบาย